สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีกุมนะครับ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอ่านไพ่กันนะครับ คนโสด ว่าที่คนรักของคุณ เขาเป็นคนยังไง ว่าที่คนรักเขาเป็นคนยังไง โอเคนะ การอ่านเราจะเป็นหนึ่งบวกสองบวกหนึ่งนะ หนึ่ง บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง โอเคหนึ่งแรกคือ เขาเป็นคนยังไง ส่วนสองกับสามเนี่ยเป็นตัวขยาย ส่วน หนึ่งสุดท้ายใบที่สี่จะเป็นตัวสรุปว่าโอเคแหละสรุปแล้วมันยังไงกันนะอะไรเงี้ย ใบที่หนึ่งเขาเป็นคนยังไง Strength Strength เนี่ยเป็นลักษณะของ คนที่แข็งแกร่ง ใช้คำว่าแข็งแข็งแกร่งเลยแล้วกันว่าที่คนรักของคุณเป็นคนยังไง คือคำว่าแข็งแกร่งในที่นี้ keyword ของ Strength คือแข็งแกร่งคือ เขาจะรักษาสัมพันธภาพระหว่างคุณกับเขาอะ เขาจะดูแลเขาจะ take care เอาใจใส่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะน่ากลัวหรือคุณจะยังไงเขาก็สามารถที่จะพร้อมที่จะรับมือกับคุณได้ เนี่ยเข้าใจความหมายของว่าแข็งแกร่ง อืม แต่ถ้าเราไม่เอาคำว่าแข็งแกร่งตัดออกไป เขาพร้อมที่จะดูแลเรา เห็นไหมเขาพร้อมจะดูแลเราเอาอกเอาใจเราทำตามความต้องการของเรา ราศีกุม ถือว่าได้ได้คนรักแบบนี้ดีไหม เขาให้ความดูแลเขาใส่ใจเราอะไม่ว่าเราจะดุเราจะโหดร้ายขนาดไหนเขาก็ยังอยู่กับเราแสดงว่าจิตใจเขาอะแข็งแกร่งมากเลยใช่ไหมไม่อ่อนไหวไม่หวั่นไหวใช่ปะ มาดูไพ่ขยายสองใบ ไพ่ขยายคืออะไรว่าที่คนรักของเขา ของคุณน่ะของว่าที่ของคุณน่ะเขาเป็นคนยังไง เขา เอาอกเอาใจเก่งใช่ไหม รักษาสัมพันธภาพเก่งใช่ไหมเก้าถ้วย เออมีหลายบทบาทมีหลายหน้าที่เขาเรียกว่าเก้าถ้วยจริงๆความหมายของเก้าถ้วยคือมีให้เลือกเยอะ คือนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเจ้าชู้หรือเปล่า แต่ถ้าเราไม่ได้มองว่าเขาเจ้าชู้ล่ะ เขาเป็นบุคคลที่แบบว่า เก้าถ้วยอ่ะมีความพร้อมค่อนข้างจะมีความพร้อมอยู่หลายๆด้านใช่ไหม เออ น่าจะเอาใจเก่งใช่ปะเอาใจเก่ง แล้วยังไงต่อเก้าถ้วยในความหมายของเก้าถ้วย เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจ อ่าแต่ในความหมายของความเก้าถ้วยเชิงความรักอ่ะ คือพร้อมทุกพร้อมทุกรูปแบบ พร้อมทุกรูปแบบพร้อมได้ทุกสถานการณ์ มาครบมีทุกท่า ได้ไหม อ่า Emperor คืออะไรล่ะ บางครั้งเขาก็ไม่ค่อยพูด นิ่งๆเฉยๆแต่เขาอะ ดูแลเราดี ด้วยบุคลิกที่แบบว่ามันค่อนข้างจะย้อนแย้งนะคือ เห็นภายนอกนิ่งๆเฉยๆ เห็นภายนอกนิ่งๆเฉยๆแต่จริงๆแล้วเขาเขาเอาอกเอาใจเราดี มีไหมมีไหมคนแบบนี้มีไหม แบบเห็นข้างนอกนิ่งๆเฉยๆแต่เวลาอยู่ด้วยกันสองคนนี่แบบโอ้โห อีกแบบหนึ่งเลยอะอืม ใช่ไหมเหมือนสิงโตอ่ะเออลักษณะไพ่เหมือนสิงโตเลย อืม มีพลังมีอำนาจอ่าถ้าถ้าเราพูดถึงมีอำนาจ Emperor ก็อาจจะเป็นคนที่ ทำงานราชการเป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีหน้ามีตามียศมีสีอะไรประมาณนี้ ถ้าเราจะว่ากันไปถึง หน้าที่การงานนะ ใบสุดท้ายใบที่สี่ อ่า ใบที่สี่หนึ่งไม้ ชีวิตเหมือนการเริ่มต้นใหม่ คือสรุปว่าถ้าถ้าแฟนว่าที่แฟน เขาเป็นคนยังไงก็มีอะไรมาใหม่ๆเสมอ เออถ้าถ้าเปรียบเสมือนคนแต่งตัวก็วันนี้เปลี่ยนลุคหนึ่งอีกวันก็เปลี่ยนลุคหนึ่งมันมีอะไรใหม่ๆมาเซอร์ไพรส์เราเสมอตลอดแต่เซอร์ไพรส์นี่คือเซอร์ไพรส์เรื่อง เซอร์ไพรส์เรื่องดีนะไม่ใช่เซอร์ไพรส์เรื่องไม่ดีไม่ใช่ว่ามีซ่อนลูกซ่อนเมียไว้อย่างนั้นไม่ใช่นะ คือเขามีเป็นคนหลายบุคลิกอะ เออแต่วันนี้จะเป็นเซอร์เซอร์ก็ได้วันนี้จะเป็นหวานหวานวันนี้จะเป็นห้าวห้าววันนี้จะเป็นมาดโน้นมาดนี้มันแปลงได้หมดทำให้เรารู้สึกว่าไม่เบื่อ มันใหม่อยู่เสมอไง นะราศีกุมภ์ชอบชอบคนแบบนี้ไหม เออคนที่พร้อมที่จะทำตามใจเอาใจใส่เราแล้วคนที่พร้อมที่จะมีอะไรใหม่ๆเสมอเป็นคนไม่น่าเบื่อ ใช่ไหมเป็นคนไม่น่าเบื่อ เออมีอะไรใหม่ๆ เป็นคนไม่ขี้เบื่อนั่นแหละมีกลเม็ดมีเคล็ดลับมีรู้วิธีเอาอกเอาใจทำให้เราเซอร์ไพรส์ได้ตลอดทำให้เรามีความสุขได้ตลอดนะคนแบบนี้ อืมเขาก็จะเป็นคนแบบนี้แหละ อืมถามว่าขี้เล่นไหมมันก็ไม่ได้ขี้เล่นแต่ขี้อ้อน อ่าไม่ได้ขี้เล่นนะแต่ขี้อ้อน แล้วก็จะเป็นคนขี้เบื่อนิดหนึ่งนะอ่าเพราะฉะนั้นการที่เขาเป็นคนขี้เบื่อเขามักจะมีอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ เช่นผมยกตัวอย่างเลย เช่นยกตัวอย่างเช่น เปลี่ยนรีสอร์ทบ่อย เดี๋ยวพาไปนู่น เดี๋ยวพาไปนี่ เดี๋ยวพาไปตรงนั้น เดี๋ยวพาไปตรงนี้เนี่ยลีลาความรักมันก็จะมีอะไรที่มันไม่จำเจไม่ซ้ำซาก โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค จบแล้วนะครับ ราศีกุมภ์ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่ อ่านไพ่ไม่ถูก อ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ